สวัสดีครับ Datz นะครับผมวันนี้มากับเกม Witchspring 3 Refine นั่นเองนะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งลง Steam ได้ไม่นานนี้เองนะ ผมบอกไปแล้วใช่ไหมในคลิป The Legend of Heroes ในวันจันทร์ แต่ว่าผมเนี่ยไปเจอเกมหนึ่งใน Steam พอดีว่ามันเพิ่งออก มันเพิ่งลง มันเกมมันชื่อ Witchspring 3 อะ Refine อาจจะเป็นซีรีส์ในอนาคตก็ได้ใครจะดูwink wink ก็ตามนั้นแหละนะ วันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ยเล่นซีรีส์นี้เหมือนกัน เห็นในภาค1ภาค2แล้วก็มีภาค4ด้วยมั้ง มีอยู่ในมือถือ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นเว้ย <laughs> ถ้าสมมติว่าผมไม่เล่นไม่เป็น don't judge me โอเคไปพวกเราเริ่มกันเลยใน new game <laughs> เกมนี้มันเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย แต่ผมเห็นโรเซเลียแล้วผมก็เล่นเลย Chapter 1 Marionette Witch คุณแม่มดเนี่ยกำลังยืนอยู่ข้างหน้า ตุ๊กตากระต่ายสีดำ
うん。また失敗。
ฉันพลาดอีกแล้วเหรอ ปิ้ว
音を出したのは初めて。
มันเนี่ยเริ่มทำเสียงขึ้นมาแล้วนะ
これで言葉も。
แล้วไอ้คำพูดนั้น
ああ、またダメだった。
เดี๋ยวบอกว่าจะพลาดอีกแล้วเหรอนะ
いつもの何倍も生命力を注入したのに、また失敗だなんて。
ทั้งที่ฉันเนี่ยใส่พลังชีวิตเข้าไปตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ล้มเหลวอีกแล้วอย่างนั้นหรือ
ああ、魔力がもったいない。
เสียดายพลังเวทมนต์จังเลยล่ะ
喋る人形が欲しかったけど。
ทั้งที่ฉันเนี่ยก็อยากได้ตุ๊กตาที่พูดได้แท้ๆแล้วนะเกมนี้เนี่ยผมอยากจะจินตนาการเป็นช่วงเวลาระหว่างแบบประมาณ 400-500 ปีหลังจากเหตุการณ์สงครามแห่งสิงโตเป็นต้นไป เอาเป็นว่าอันนี้เป็น spin-off เลยนะ <laughs> ผมคือรู้ว่ามันไม่เกี่ยวข้องแต่ผมอยากให้มันเป็น spin-off ผมจะคิดว่าอย่างนั้นแล้วกันนะ เข้าใจไหมโรเซเลียจงเป็นโรเซเลียให้ซะ
それでも名前はつけてあげる。
แต่ฉันเนี่ยจะให้ชื่อกับแกอยู่ดีแล้วนะ
あなたの名前は
ชื่อของเธอคือ
フェイリア。
เฟเลีย
失敗作という意味よ。
มีความหมายว่าความล้มเหลวแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าไอ้ตุ๊กตาสีดำเนี่ยจะไม่พึงพอใจ
あんまり無理しないで。すぐに死にたいのなら好きにしていいけど。
นี่ อย่าทำตัวฉุนนักหนาแล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยอยากตายขนาดนั้นแล้วก็อยากทำอะไรก็เชิญแล้วกัน
残りの生命力、そう多くないの。フェイリアだもの。
เธอเนี่ยเกิดมาเป็นสิ่งที่ไม่ perfect เป็น failure ไม่มีพลังงานชีวิต
そう睨まないで。あなたの器が小さいせいよ。
อย่าโทษฉันสิ ร่างของเธอเนี่ยมันเล็กเกินไปต่างหากล่ะ
喋る人形は、もう少し研究が必要だけど。
สงสัยฉันเนี่ยจะต้องค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องวิธีการทำให้ตุ๊กตาเนี่ยพูดมากกว่านี้
動かすのはもう問題ない。
เรื่องการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแล้ว
おはよう、エミリア。
อรุณสวัสดิ์เอมิเลีย
フェイリアより先に起こせばよかった。
ฉันเนี่ยควรจะปลุกเธอก่อนเฟเรียก็ดีเหมือนกันแล้วนะ
霊石に生命力をいっぱい貯めてくるから。
แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปเติม Soul Stone ด้วยพลังชีวิตแล้วกัน
少しだけ待ってて。
รอแป๊บนึงนะ
行ってくるね。
ฉันไปแล้วนะ อ๋อ เป็นคุณแม่มดขี้เหงานั่นเองนะ อันนี้
霊石が空っぽになったから魔物を狩りに行くよ。
คือแบบลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่า
生命貯めないと。
โรเซเรียเนี่ยแบบแทนที่จะมาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านและรับเลี้ยงเอมม่ากับโอเน่ซังกลายเป็นแบบ มาทำตัวขี้เหงาอยู่คนเดียวแล้วเสร็จแล้วก็คุยกับตุ๊กตาเลยเนี่ย <laughs> นี่เป็นคนละแบบกันเลยนะโรเซเรียแบบอาจจะออกแบบ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวหน่อยๆแต่ว่าอันนี้แบบเดดปาน <laughs> หน้าตื่นหน้าตายอย่างเดียวเลย <laughs> ฉันเนี่ยสามารถเติม Soul Stone ด้วยพลังงานชีวิตโดยการล่า
エミリアはとても小さい人形。少しだけの生命力があれば大丈夫。
monster แล้วนะ เอมิเลียเนี่ยเป็นตุ๊กตาตัวเล็ก แค่ใช้พลังงานชีวิตแค่นิดหน่อยเนี่ยก็เพียงพอแล้วล่ะ แหมเพลงใช้ได้อยู่เหมือนกันเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญของแม่มดเนี่ยจะถูกรายงานเข้าไปอยู่ในนี้ มี story มี goal อะไรพวกนี้ โอเค ฉันเนี่ยอยากจะทำให้เพื่อนตุ๊กตาของฉันเนี่ยพูดได้แต่ว่ามันล้มเหลวนั่นคือเหตุผลที่ฉันเนี่ยตั้งชื่อมันว่าเฟเรียแต่ครั้งนี้เนี่ยฉันเนี่ยจะลองปลุกเอมิเลียดูฉันเนี่ยต้องการพลังงานชีวิตในการปลุกตุ๊กตาพวกนี้ฉันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาพลังงานชีวิตจากพวกหมูป่งหมูป่าอะไรพวกนี้เพื่อใส่ Soul Stone ใส่เข้าไปใน Soul Stone อย่างนั้นเหรอโอ้เป็นเกมคล้ายๆ Point and Click นิดๆเหรอตอนแรกนึกว่าสามารถควบคุมได้ซะอีก Fine ต้องเข้าใจว่าเกมนี้มันเป็นเกมมือถือมาก่อนด้วยนะ เพราะฉะนั้น UI อะไรพวกนี้มันก็น่าจะคล้ายๆเกมมือถือนายเนี่ยจะดูดพลังงานเวทมนต์ฉันอย่างนั้นหรือ เปี้ยวเปี้ยวแต่ว่า
でも、ほとんど食べれてないんだ。
เดี๋ยวบอกว่าจะขโมยไม่ได้สินะ
いいよ。
ได้
私のせいでもあるんだから。こんなに不完全な存在にしてしまったもの。
มันเป็นความผิดของฉันที่ทำให้นายเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วนะ ฉันเนี่ยจะอนุญาตให้นายเนี่ยดูดพลังของฉันแล้วกัน และอย่างหนึ่งอยู่บนหัวแล้วน่ารักดีด้วยอีกอย่างหนึ่ง คาวาอี้มากบอกเลย
霧の葉がまた落ちた。
เพลงมันชิลอย่างว่าเกมเนี่ย ที่บ้านเนี่ย Misty Leaf หมดแล้วด้วย
集めておいたら使えると思う。
บางทีเก็บมันไว้อาจจะใช้ได้ก็ได้โอ้ย โอเค อ๋อนี่ไงคุมได้แล้ว Misty Leaf เป็นใบไม้ชื้นที่ได้หาตาม Misty Forest เพิ่มมานา120
みずみずしい。口にしたらマナが回復しそう。
มันชื้นจังเลย พอเวลากินมันแล้วเนี่ยมานาของฉันเนี่ยก็จะถูกฟื้นฟูขึ้นมา Item Collection โอเค เพื่อช่วยเหลือกับการอยู่รอดของคุณคุณเนี่ยจำเป็นที่ต้องไปเก็บไอเทมอะไรพวกนี้แล้วสามารถเอาของพวกนี้ไป craft ได้ด้วยแจ๋วเลย
今日はイノシシから生命力を取るよ。
และเพื่อการเอาพลังงานชีวิตเนี่ยใส่เข้าไปใน Soul Stone เนี่ยฉันเนี่ยจะต้องจับหมูป่า มันอยู่ทางด้านตะวันตกเนี่ยแหละ ตามลูกศรไปทางด้านป่าตะวันตก Misty Leaf เพลงมันแบบ เพลงแม่งชิลอ่ะ เกมนี้ มันเหมือนอาร์เทเลียป่ะวะ เหมือนเกมปรุงยาป่ะวะ ไม่รู้ โรเซ่คนนี้เป็นนางเอกโร
この季節の霧の森、いつもより湿っぽい。
อาร์เทเลียเหรอวะ เดี๋ยวบอกว่า Misty Wood ทางด้านตะวันตกเนี่ย จะรู้สึกชื้นผิดปกตินะ โอ้
獲物、
คุณหมูป่าน่ารักจัง
見つけた。
เจอเหยื่อแล้ว เอโมโนมิสเกตะออเดอ
あれ？霧釜、また道を塞いでる。
เดี๋ยวบอกไอ้เจ้าตัวใหญ่นั้นบังถนนอีกแล้วล่ะ
見てない間、ずいぶん大きくなったみたいだね。
เดี๋ยวบอกว่าจากคราวที่แล้วตั้งแต่ที่เห็นมันเนี่ยจะตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ
あの大きさだし、人間の食べ過ぎだよ。
ถ้ามันตัวใหญ่ขนาดนั้น คงกินมนุษย์เยอะเกินไปสินะ
エミリアが起きたら一緒にやっつけるから。
ถ้าสมมติเอมิเลียตื่นขึ้นแล้วก็ ฉันเนี่ยจะไปทำโทษแก ไปที่หมูป่าก่อน โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรอยู่หมูป่า เจ้าหมูป่าเนี่ยดูเผลอ
久しぶりだね。
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ โอซาชิบุริเลยนะ
そう怖がらないで。
ไม่ต้องกลัว
今日は肉いらないから。
วันนี้ฉันเนี่ยไม่ต้องการเลือดเนื้อของแก
生命力だけちょうだい。
ขอพลังงานชีวิตหน่อยสิ
すぐ終わるよ。
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อะ
痛くしないから。
ไม่เจ็บหรอก เจ้าหมูป่าเนี่ยรู้สึกเกรงกลัวแล้วก็เริ่มที่จะต่อต้าน
すぐ終わるって言ってるのに。
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทั้งที่ฉันบอกแท้ๆว่าเดี๋ยวก็เสร็จอะไรแบบนี้ ความจริงมันเป็นอย่างนั้น อ๋อ เป็น turn based เว้ย ตอนแรกนึกว่าเป็น action based
はあ。
โอ้ ป่ะ ปิดท้ายด้วยดาบ เลือดของเจ้าหมูป่าน้อยแล้ว
えい。うん。これで静かになった。
ในที่สุดก็สงบสักทีแล้วนะ โอ้ เติม Soul Stone ด้วยพลังงานชีวิต โอเค ดูพลังงานชีวิตด้วย Soul Stone ทุกครั้งที่เราเนี่ยพิชิตศัตรู ที่มีชีวิตเนี่ย คุณแม่มดเนี่ยก็จะเอาพลังงานชีวิตมาจากศัตรู แล้วก็การเก็บพลังงานชีวิตเนี่ยจะชาร์จ Soul Stone และทำให้ HP ของ แม่มดเนี่ย ถูกฟื้นฟูอย่างนั้นเหรอ
すぐに起こしてあげる。
待ってて、エミリア。
เดี๋ยวฉันเนี่ยจะปลุกเธอเดี๋ยวนี้แหละ รอฉันก่อนนะเนี่ย เอมิเลีย เธอเนี่ยพยายามมากๆในการ heal master ของเธอ ในขณะที่ master ของเธอเนี่ยสูญเสีย HP ไป จำนวนที่ได้ถูก heal เนี่ยขึ้นอยู่กับ AGI ของ master และจำนวน heal เนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลบวก พลังงานเวทมนต์ของ master ต้องใช้ 10% ของ mana ทั้งหมดในการ summon อย่างนั้นเหรอ เหมือนคล้ายๆ Familiar เลย นี่ไงโรเซเลียก็สามารถ summon เซรีนกับเกรียนอสได้ยังไงล่ะ นี่ไง โอ้โห ตรงเลยตรงเลย แต่นี่กลายเป็นตุ๊กตาแทน ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองนะ
お はよう、
Little Emilia
エミリア。
อรุณสวัสดิ์เอมิเลีย ก็ยังพูดไม่ได้อยู่ดี เจ้าตุ๊กตาเนี่ยกำลังเงียบอยู่
返事してくれなくてもいいの。
ไม่ต้องตอบก็ได้
その代わり、私が呼んだらいつでもおいで。
แต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้น ตอนที่ฉันเนี่ยเรียกเธอก็มากับฉันด้วยแล้วกันนะ
うん。次は大きな霧釜をやっつけに行くよ。
ต่อไปจัดการไอ้เจ้าตัวคางคกขนาดใหญ่นั่นดีกว่า
霧の森西でまた会おうね。
และเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเรียกเธอไปที่ Western Misty Forest แล้วกันนะ โอเค เราจะไปจัดการไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหม เรียกดออย่างนั้นเหรอ ในระหว่างการต่อสู้ด้วย แต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถ เรียกตุ๊กตาได้ turn ละครั้ง และ ใน Battle 1 Battle เนี่ยจะสามารถเรียกได้ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน โอเค มาไอตัวใหญ่
これだけ大きいから
ตัวใหญ่ขนาดนี้
生命力もたくさん持ってるはず。
คงจะเต็มไปด้วยพลังงานชีวิตเต็มไปหมดเลยล่ะ
戦闘に入ったらエミリア。
หลังจากต่อสู้แล้ว ฉันเนี่ยก็จะเรียกเอมิเลียมา เดินไปหาแม่มเลย อ้าว ตีเห็ด ตีเห็ด Forked Toad อย่างนั้นเหรอ เป็นคางคกขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ใน Misty Forest มันเนี่ยจะล่าสัตว์รวมถึงมนุษย์ด้วย นี่เนี่ยเป็นเหตุผลใหญ่ที่ผู้คนเนี่ยไม่เข้ามาใน Misty Forest เลย โอ้ ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ ก่อนอื่นเรียกตุ๊กตามาก่อน Summon Doll เรียกมา เราอ่านเทคเรียบร้อยแล้ว
エミリア、よろしく。
เป็นตัว heal การโจมตีต่อเนื่องทำให้มี damage ใส่ศัตรูเยอะมากค่ะ ลองการโจมตีต่อเนื่อง 2 ทีดูสิ อาจจะใช้ HP ของคุณสักหน่อยแต่เอมิเลียเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูคุณได้ โอ้ มันเป็นการโจมตีต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าสมมติว่า อ๋อ มี 3 ที มี 4 ที 5 ที 6 ที 7 ที แต่ว่าไม่ใช้ MP สูงสุด 32 เลยวันในการโจมตี 7 ทีรวดนะ ลอง 2 ทีดิ โพปะโพพะนะ โอ้ย อย่าทำโลลี่กู พอเวลาใช้บวกกับเวทมนต์ไฟเนี่ย จะทำให้มี damage เพิ่มกับศัตรูMagic Effect Boost Mana
サンキュー。
Thank you
火柱。はあ。
โอ้ตุ๊กตามันช่วยฮิวจริงๆด้วย โอเค ลองใช้การโจมตีต่อเนื่องดูสิคราวนี้มันจะเพิ่ม damage มากขึ้นใส่ศัตรูที่กำลังมีสถานะติดไฟอยู่นั่นเอง โอเคได้ลองดู
え。
เฮ้ยเฮ้ย
あれ？
เอานะ Red Salamander Pearl เป็นไข่มุกที่มีพลังงานแห่งไฟอย่างนั้นเหรอ
うん。ちょうど新しい魔法陣を作る材料が欲しかったところだけど。
อืม เดี๋ยวบอกว่านี่เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบสำหรับวงเวทใหม่ของฉันแล้วนะ
家に戻って魔法陣を作ろう。
งั้นกลับบ้านไปทำวงเวทกันดีกว่าเนาะ อะไรคือ MC อ๋อ Magic Circle เป็นคำย่อจากคำว่า Magic Circle Laser Boost Magical Circle แล้วมันเป็นวงเวทแบบนี้มันคืออะไรวะ อ่ะลองคราฟดูอ่ะ มันคืออะไรกันแน่หนู อ่ะ <laughs> ตกไปแล้วไหวไหมแน่เธอ เฟลเลอร์ไหวไหม
成功。
สำเร็จ กูด ต้องทำหน้าจะตายสำเร็จ
魔法図鑑を参考に火炎魔法を作ってみるよ。
และเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาไปผสมกับเวทมนต์ไฟโดยการดูสารานุกรมเวทมนต์แล้วกันแล้วนะ สารานุกรมเวทมนต์ก็มีเว้ยสารานุกรมเล่มบรม <laughs> อยู่ข้างหลังเลยสวัสดีสารานุกรม เราสามารถผสมวงเวทที่ได้ที่นี่นั่นเองนะโอเคอ๋อก็คือ วงเวทเนี่ยจะมีวงเวทหลักแล้วก็เป็น support โอเคจะทำให้โอ้ก็ทำให้เวทมนต์เป็นวงเวท เพิ่มพลังมากขึ้นนั่นเองโอ้เท่ดีเท่ดี อ๋อก็คืออันหลักเนี่ยจะเป็นธาตุจะตัดสินว่าเป็นธาตุอะไรเป็นธาตุไฟลมอะไรกันไปว่ากันไป Boost Magic Circle ที่เราเอาที่เอามาใส่เมื่อกี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังไอ้เจ้าตัว Magic Circle หลักแล้วหลังจากนั้นก็จะมี Focus Magic Circle ที่มันเป็นวงนอกข้างนอกนะช่วยลด Mana Cost โอ้ โอเค
新しい魔法陣が作れた。
มีวงเวทใหม่เนี่ยได้ถูกผสมกันเรียบร้อยแล้ว
エミリアもいるんだし、勇士一人ぐらいは軽く倒せるよ。
ในเมื่อฉันมีเอมิเดียฉันเนี่ยก็น่าจะจัดการนักรบได้สักคนสองคนแล้วล่ะ
より広いところにも行ってみたい。
ฉันเนี่ยอยากจะไปที่กว้างๆให้มากกว่านี้ซะหน่อย แล้วทำไม
その前に。
โรเซเรียถึงมาอยู่ในป่าคนเดียวอะครับผมทำไมไม่หาเพื่อนอยู่บ้างอะหรือว่าเพื่อนมีแต่ตุ๊กตาอย่างเดียวแล้วคนเนี้ยเดี๋ยว Datz ไปอยู่เป็นเพื่อนไหม ก่อนหน้านั้น
強い魔法が使えるように、私も強くならないと。
ในการใช้เวทมนต์ที่แข็งแกร่ง ตัวฉันเองด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยก็จะต้องแข็งแกร่งด้วย เลือก Magic Circle ที่อยู่ตรงกลางบ้านเพื่อฝึกฝนอย่างนั้นเหรอ โอเค โอ้ ไม่มีระบบแบบ วันผ่านไปเหรอวะแล้วเราต้องจัดตารางว่าเราจะต้องฝึกหรือทำอะไรเหรอโอ้ อย่างนี้นี่เองโอเคมีอะไรบ้างเนี่ยมี วิดพื้นมีต่อยพวก มีอะไรอีกมีวิ่งป๊ะป๊ะป๊ะมีฟันดาบโจ๊ะโชะ มีอะไรเนี่ยอ่านหนังสือเอ้ยเดี๋ยวก่อน Magic Research การค้นคว้า มี ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องการ crafting Magic Shaping แบบทำให้เวทมนต์เป็นรูปร่างอะไรเนี่ยแบบเหมือนกับฝึกสมาธิอะมั้ง แล้วก็ Magic Burst ฝึกฝนในการสร้างทำให้มีเวทมนต์เป็นแรงระเบิดตึม <laughs> โอ้เท่ดีเหมือนกันนะ ยังไงดีเราจะฝึกให้โรเซเลียมีความสามารถด้านใด แน่นอนอยู่แล้วมันจะต้องใช้เวทมนต์เป็นแต่ว่าในขณะเดียวกันต้องใช้ดาบเป็นเหมือนกันเนาะ HP บวก 1% AGI บวก 2% อย่างนั้นเหรอเอ้ยเขาบอกว่าไอตัวตุ๊กตาเนี่ยเขา มันขึ้นจำนวน ครั้งที่มันจะฮิวเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอกิของโรเซเลียด้วย ผมเรียกโรเซเลียแล้วนะไม่รู้แล้วนะก็เป็นโรเซเลียของผมอะไม่มีใครห้ามผมฝึกฝนเวทมนต์ทำให้กลายเป็นรูปร่างรูปร่างหนึ่งจะทำให้ max คุณ max ก็คือพลังงานเวทมนต์โจมตีเวทอะ ว่าโจมตีเวทแรงแค่ไหนแล้วก็ MP บวก 1% ด้วยนั่นเองอันนี้ได้ max บวก 1% MP บวก 1% แล้วก็ HP บวก 1% ด้วย ไม่เราจะต้องเป็นสายเวทเต็มตัวนั่นเองนะแล้วก็ค้นคว้าเวทมนต์อีกแล้วก็ craft อีกแล้วหลังจากนั้นเรา ไปวิ่งกันเถอะนะโรเซเลียนะไปวิ่งกันเอ๊ะวิ่งได้อะไรวะ เดี๋ยวกูขอกลับไปอ่านแป๊บนึงกูวิ่งได้อะไรวะ โอ้โหแต่ว่าดูคุณดูดินี่5วันเนี่ยดู stat เพิ่มดิมีแค่นิดเดียว HP บวก4 A วงเล็บแล้วก็บวกตรงด้านข้างๆอ่ะแม่งคือจำนวนทั้งหมดที่เรา training แล้วได้มา <laughs> มีแค่เนี้ย โอ้เกมแม่งน่าจะใช้เวลาเล่นนานแน่นอนเว้ยบอกเลย โอเควันที่1ฝึกดาบย่อๆ หลังจากนั้น
集中して。
ตั้งใจ ทำให้เวทมนต์เป็นรูปร่าง
もう。
ค้นคว้า แว่นตาใหญ่เบ้อเริ่มเลยใหญ่เท่าหน้าเลย
おもおも
อันนี้
おも。
crafting แล้วก็วิ่ง <laughs> วิ่งอยู่แค่นี้จะไปได้อะไรล่ะลูกแหมโรซี่แล้วก็ <laughs> วิ่งอยู่แค่นี้ <gasps> อิโนชิชิ หมูเปอร์ เจอแล้วเจอเป้าแล้ว
今日は肉もちょうだい。
วันนี้เนี่ย ของเนื้อด้วยนะ
もちろん殺しはしないよ。
แต่ว่าฉันเนี่ยจะไม่ฆ่านายสัญญา
約束だけど。
โอ้ ว้า
あ、逃げられた。
หนีไปซะแล้ว อ๋อ เอ้ามานอนอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้เป็นเด็กผู้ชายด้วยว่ะ <gasps> นี่มัน โรเซเลียพบรักกลางป่าบ้านะ ไม่
人間。
มนุษย์เหรอ
ああ、人間だから安心していいよ。
ไม่เป็นไรหรอกผมเนี่ยเป็นมนุษย์แล้วนะ
それが問題だけど。
แต่ว่านั่นเนี่ยคือปัญหาแล้วนะ
あれ？
อ๋อเหรอ
どうした？
ทำไมเหรอ
なんでもない。
ไม่มีอะไร แม่มดผู้ใช้เวลาตลอดชีวิตของเธอในการโดนไล่โดยอัศวินและก็นักรบต่างๆเธอเนี่ยได้จ้องสายตาอันแสนสงสัยไปที่เด็กชายหนุ่มคนนั้นเธอเนี่ยได้เห็นชาวบ้านครั้งแรก
あ、その、
เอิม
なんていうか、
จะว่ายังไงดีล่ะ
このままでいるのはちょっとな。
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะ รบกวนหรือเปล่านะ
何が？
อะไรเหรอ
お互い初めてなのに近すぎるんじゃないかなって。
ก็พวกเราเนี่ยเจอกันครั้งแรกแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ใกล้กันขนาดนี้เนี่ยมัน
君、
เธอ
シェザールの人だよね。
เป็นชาวเชอร์ซานใช่ไหม
シェザール？
เชซาเหรอ
ああ、外ではそう呼んでるんだ。
อา
霧の森の人たちのこと。
พอเวลาพูดถึงคนที่อาศัยอยู่ในป่าเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกเธอว่าอย่างนั้นแหละ
霧が多い森だから外からは簡単に入れないし。
ในป่านี้เนี่ยมีหมอกเยอะด้วยเพราะฉะนั้นคนปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้ามาหรอก
シェザール人たちも同じくここから出られないと聞いてるよ。
และฉันเนี่ยก็ได้ยินเช่นเดียวกันว่าชาวเชอร์ซาเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปได้เหมือนกันแล้วนะ
俺、かなり深くまで来たみたいだな。シェザールの人に会うなんて。
ฉัน เนี่ยได้เดินทางมั่วซั่วมั่วซั่วเดินไปเดินมาและฉันเนี่ยก็ได้พบชาวเชอร์ซาแล้วเนี่ย
人間たち、この森には入ってこないよ。あなたはどうして？
มนุษย์เนี่ยปกติไม่มาแถวนี้นะ แล้วทำไมนายถึงมาในป่านี้ล่ะ
ああ、うん。
อ้ออืม
探検中なんだ。欲しいものがあってさ。
พอดีว่าฉันเนี่ยกำลังสำรวจอยู่ พอดีว่าต้องการอะไรบางอย่างเนี่ย
この辺までは道を覚えられるから大丈夫。
ฉันเนี่ยสามารถจำทางมาจนถึงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
イノシシに攻撃されそうになって隠れてたんだよ。 <laughs>
ก็เมื่อกี้เนี่ยฉันเนี่ยกำลังซ่อนตัวจากหมูป่าแทบจะไม่รอดอยู่แล้วนะ <chuckles>
でもよかった、逃げてくれて。
แต่ว่าดีแล้วล่ะ ที่มันหนีไปเนี่ย
君のおかげだな。
ต้องขอบคุณเธอสินะ
俺はアドリアンと言うんだ。
ฉันคืออาเดรียนเนี่ย
君は？
และเธอล่ะ
ああ、そうか。
อ๋อใช่
シェザールの人は名前がなかったっけ。
ชาวเชอร์ซาเนี่ยไม่ใช้ชื่อกันใช่ป่ะล่ะ
じゃあ、
ถ้าอย่างนั้น
アイールディ。
โรเซเรีย <chuckles> กูไม่ให้เป็นไอรูดิโรเซเรีย
どうかな。
ว่าไงล่ะ
赤い目を持つという意味で。
มันมีความหมายว่าตาสีแดงแล้วนะ
あ。
この辺はまだ探検が終わってないんだ。近いうちにまた来ると思うよ。
ฉันเนี่ยยังสำรวจในป่าแห่งนี้ไม่เสร็จแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยก็กลับมาอีกล่ะ
じゃあアイルディ、またな。
ถ้าอย่างนั้นโรเซเลียเอาไว้เจอกันใหม่แล้วนะ ไปซะแล้ว ยังไงโรเซเลีย
イノシシ逃がしちゃったけど。
เดี๋ยวบอกว่าหมูป่าเนี่ยจะหนีไปแล้วล่ะ
今度は絶対に捕まえるから。
ครั้งหน้าเนี่ยฉันเนี่ยจะจับมันให้ได้เลยล่ะ
目標も達成できたし、また修練しないと。
ถ้าในเมื่อฉันเนี่ยสำเร็จเป้าหมายของฉันแล้ว ฉันเนี่ยจะต้องไปฝึกต่อแล้ว กลับบ้าน ภารกิจสำเร็จ โอเค ก็วันนี้เอาเกมมาลองนิดหน่อยก็วันนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนดีกว่า รู้สึกเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ สนุกดีไหม เพลินๆดีไหม ชิลๆนะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นไปแล้วแม่งชิลเว้ยเก็บสมุนไพรไปเอาสมุนไพรมาเอานู่นเอานี่มาคราฟของทำหยงทำยา แล้วก็มีระบบพิเศษก็คือไอ้ระบบนั่น ระบบตุ๊กตาที่แบบเป็นคล้ายๆกับ support ของเราสามารถ summon ออกมาได้อะไรแบบนี้ ระบบฝึกฝนเพิ่ม add stat ตัวละครอะไรแบบนี้ ดูแบบว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มีระบบเลเวลแต่กลายเป็น stat ตัวละครเพิ่มมาจากการฝึกฝนล้วนๆนั่นเองนะ ซึ่งไม่เป็นระบบที่ยังไงดีฆ่าเวลาดีนะ <laughs> เสียเวลานิดๆนะ ถ้าพูดถึงแบบเอ้ยมันก็คือเกมมือถือแหละต้องคือเข้าใจแหละ แต่ว่าโรเซเลียก็คือโรเซเลียเว้ยผมว่าโอเค ก็สำหรับวันนี้พวกเราแยกย้ายกันดีกว่า ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับทุกๆคนที่อุตส่าห์มานั่งดูกันวันนี้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้าสมมติว่าผมมีเกมอะไรที่ผมสนใจเดี๋ยวผมเอามาเล่นอีก แล้วยังไงก็เอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย